ไหวแล้ว ไหวแล้วไหวแล้วเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อย เฮ้ยชุบอีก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 
ยิงกูได้ยิงยิงยิงกูได้ยิงกูได้ยิงกูได้
อำสามมึงจูนยังเนี่ยเอ้ย
ลูกของพี่รัน
จังหวะนี่รถสี่เนี่ย
26เองอ่ะ
โอ้รถอ่อนเกิน ขายทิ้งเหรอ
เราจะเล่นขวานะเราจะเล่นมุมขวานะเราจะเล่นมุมขวานะ
ไม่มีครับ
ธนาคารเริ่มยังอ่ะเริ่มตอนไหนอ่ะ
เริ่มแล้ว
ครับเริ่มแล้วตอนนี้สามารถบุกได้เลยครับแต่รอเพื่อน
ใครยังมาไม่ถึง
ผมครับ มาบ้านเลยแล้วครับ
รอได้
ฉันก็ไม่ใช่คนที่เธอเคยได้วาดไว้ฝันของเราที่มากับกัน
ถือว่าไม้ที่มึงขึ้นมา
ปืนที่กูบอกนะตำแหน่งปืนที่กูบอกนะเล่นเล่นเลยนะ
ไอ้ยังไม่เข้าวออีก2คนอ่ะ
ใครเล่นบ้างวะ ไม่อยู่
ขาดใครขาดใคร
มันไม่เข้าวอปะ
สองคนมันสล็อตว่างไอ้ห่านมึงงงอะไร
ใช่ตอนนี้เรามี
นับรวมแล้วเรามี38
ตอนนี้เรามี36เอง
จะไปดีเช็คอีกทีนะครับเวลานะถ้าเนี่ย36
มาแล้วเป๊ปเพิ่มมาแล้วเพิ่มมาหนึ่งละ
หายหนึ่งอ่ะเดียว
ได้เพิ่มไม่ได้
เดี๋ยวไม่อยู่
อีกหนึ่ง
ใครยังไม่ถึงใครยังไม่ถึงใครยังไม่ถึง
ไอ้เดี๋ยวบอก
อีกหนึ่ง
ฝนติดฝน
เดี๋ยวมันแจ้งลาว
ใครยังไม่ถึง
ใครไม่ถึงตอบ
ใครยังไม่ถึง
ตอบถึงกันยังถึงกันหมดยัง
ถึงกันยังเร็วๆใครไม่ถึงจะได้บอกไอ้นี่ถึงกันยัง ขาดใคร
อาจจะไม่ขาดละ
ไปเล่นขวาเล่นขวาเล่นขวา
เข้าขวาเข้าขวาฟังลงฟังลง
เข้าขวาชุบเพื่อนด้วยนะ
วิ่งขวาวิ่งขวามาวิ่งขวามา
เล่นแล้วโดดดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลย
ไม้น้ำหน้า
อยู่บนไฟเห็นปะเห็นบนไฟปะเห็นบนไฟปะ
ปืนอยู่บนเขานะปืนอยู่บนเขานะเฮ้ยรีบลงไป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  ชุบเพื่อนด้วยมึงดูเพื่อนด้วยนะ
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนคนหนึ่งนะ
ปืนขวา
ขวาจะปืนอยู่ขวาบนขอบกำแพงเนี่ย
กำแพงขวาสุดเลยนะหลังเราเลยนะปืนขอบกำแพงหลัง
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
จะลงไปชุบเพื่อนต่อ
ชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีก
ชุบเพื่อนอีก
เฮ้ยขึ้นมาเต็มเลย
เพื่อนลงไม่ตาย ชุบเพื่อนหน่อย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 
ลุงแม็กลุงแม็กลุงแม็กช่วยกัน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 
ลีกลีกลีกเจเคลีกลีกเจเครีไปรีไปเจเครีไปเรื่อยเจรีไปเรื่อย
เติมเติมกูเติมกูเติมกูเติม
ปื๊ด
เฮ้ยมา
ไอ้กูชุบเพื่อนหน้าประตูชุบเพื่อนประตู
ชุบเองชุบเองชุบเอง
ชุบอีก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 ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีก
เพื่อนมาดิเพื่อนมาดิ
ชุบเพื่อนอีก
เพื่อนเพื่อน
กูตายกูตายกูตายไอ้เหี้ยเอ้ยมันเล่นมันล้วงปืนกู
สวยพี่สวยสวย
เอ็กไปตายเยอะไอ้เชี่ยงงสิ
กูคนนึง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 
งงว่ะไม่รู้ว่าคนไหนบ้างวะแยกไม่ออกอ่ะ
กูเปลี่ยนที่ชุบแป๊บ
โดนบูทฟรีเลยพวกมึงอ่ะ
ไปอยู่ไปอยู่สวยสวยสวยกูรีแล้วกูรีแล้วไปเลยไปเลยกูชุบแล้วกูชุบแล้วไปเลยมีที่สาวมีที่สาวใจเย็นคุยกันคุยกัน
แล้ว
ชุบเพื่อนเองชุบเพื่อนเองชุบเพื่อน
เพื่อนนี้จาก
ชุบเพื่อนเอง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  JK
สวยเนาะจากหาเลยชุบหน่อยเอ้ย
JK ชุบเพื่อนเรื่อยๆ JK ชุบเพื่อนเรื่อยๆ JK ชุบเพื่อนเรื่อย
JK เพื่อนอีก JK เพื่อนอีกพี่แป๊ะ
ต่อนะจะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะ
ชุบลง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 
สวยสวยสวยจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วเปลี่ยนมีดหน่อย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 สวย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 ปิดตัวชุบปิดตัวชุบ
เฮ้ยที่ชุบหมดแล้วนะที่ชุบหมดแล้วนะที่ชุบหมดแล้วนะ
ไปรีตรงกลางไปรีตรงนู้นเลยเฮ้ยกลับไปเล่นด้วยกันเฮ้ยตรงนี้กลับไปเล่นกับเพื่อนกลับไปเล่นกับเพื่อน
ที่ชุบหมดที่ชุบหมดชุบเพื่อนกันหน่อย
เออไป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 ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยมึงลงไปชุบเพื่อนด้านล่างเพื่อนไม่ตายเพื่อนไม่ตายมึงยืนทำไมอ่ะ
สลับที่ชุบอยู่ที่ชุบหมด
เพื่อนไม่ตายไปลงไปชุบเพื่อนล่างลงไปชุบเพื่อนล่างลีกลีกลีกไหวแล้ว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 เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยเฮ้ยชุบอีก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 
ยิงกูได้ยิงยิงยิงกูได้ยิงกูได้ยิงกูได้
แม่งเยอะว่ะแม่งกูจะหาที่ชุบแม่งงงว่ะงงเสื้อว่ะงงเสื้อ
ชุบหน่อยผมที่ชุบหมด
งงอ่ะ
ชุบเพื่อนกันด้วย
เหลือแล้ว
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนกันหน่อย
งงชิบหายอ่ะตอนเนี้ยงงอ่ะ
เพื่อนเพื่อน
ชุบกินแล้ว
ไหวเพื่อนไหวไหวไหวรีไปรีไปรีไปเราไหวเราไหว
รีเพื่อนนี้จาคารีเพื่อนนี้
ประตูรีเพื่อนประตูรีเพื่อนประตูรีเพื่อนประตู
มีมาติแล้ว
ดันไปปิดดันไปปิดดันไปปิดได้แล้วดันไปปิดหน่อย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 สวยสวยแยกสายกลับไปเล่นกับเพื่อนก่อนกลับไปเล่นกับเพื่อนก่อนกลับไปเล่นกับเพื่อนก่อน
เกิดเกิดเกิดแล้วชุบเกิดเกิดเกิดลีก JK ลีกไหวลีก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 
รวมเพื่อนรวมเพื่อนรวม
เฮ้ยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
จบแล้ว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 
เอาเพื่อนพอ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 เพื่อนพอพอพอ
แล้ว
ไอ้เชี่ยไม่ได้เข้าไปข้างในเลย โกงสีเสื้อจริงๆว่ะ
ดูภาพไม่ออกจริงนะว่าใคร
ว่าใครคืนอ่ะดูไม่ออกเว้ย
ถือปืนไกลๆยิงไม่ออก
เราอ่ะเราไม่ได้มีปืนเซ็ตที่มันยืนอยู่บนรถไฟแล้วเราทำอะไรไม่ได้ถ้าปืนเราเซ็ตอ่ะพี่ ต้องได้อ่ะมันก็ ชิว
ไอ้เหี้ย
ปืนเราเซ็ตเขายัง
ผมมีคำถามว่ะไอ้ผมมีคำถามว่า
ไ
อ้ตัวคอไฟฝั่ง BBC เขาพักเรือเขารับงานพักเรือว่ะ กูไม่ได้เล่นเลยกูมัวแต่หัวล้อ BBC อ่ะไอตัวคอไฟมัน จะไหวแล้วจะไหวแล้วจะไหวแล้ว BBC จะไหวแล้ว
ไอเรือยาวอะเรือยาวแข่ง
ไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ยกูไม่เว้ยกูว่ามึงไปทำกระเป๋า story กันดีกว่าไหมไอ้เหี้ยกระเป๋าสี่หรือว่าอะไรก็ได้มีเยอะนะเว้ย
ไม่พอนี่ครับชุบ7 อันเมื่อกี้ไม่พอ
ไม่มึงก็ไปทำเพิ่มเลยมึงไปทำเพิ่มเลยกระเป๋าอ่ะ มันเสียเงินไม่เท่าไหร่เองทำให้เถอะ
ขอแจ้งเรื่องชุบซ้ำด้วยครับเวลาชุบใครตะโกนบอกด้วยว่าชุบ
มึงบอกได้ดิ
ผมเกิด3 รอบ
กูเกิด2 รอบเหมือนกัน
บางคนมันตะโกนสู้ไม่ไหวพี่มันดับกบหมดเลยอ่ะ มันกบหมดเลยอ่ะมัน
ให้เพื่อนส่งให้เพื่อนส่งโค้ดให้ดิพี่โค้ดอ่ะโค้ดไมลั่นอ่ะพี่ อันไม่จมอ่ะ
มาตินไปทำกระเป๋า story เพิ่มเลย
ได้ครับลุง8 อันไม่พอเลยครับ
อันเมื่อกี้ขาดชุบม่วงอันหนึ่งไม่พอ
มันว่ะ
เกี่ยวไอ้
มันดีว่ะ
สีมันเยี่ยว
เฮ้ยเอาจริงนะ
มันเลยครับผมว่าไหวครับเอากับมันไหวครับ
หมายถึงว่าตายแล้วยากันหายไม่เหมือนมัน work นะ
ใช่ work
ชอบจัดเลย
มันทำให้ปืนได้เล่น
แต่ที่ไม่ไหวคือเสื้อสีเสื้อครับมองไม่ออกเลยครับยิงใคร
มองยากมาก
ไม่มันก็มองไม่ออกเหมือนกัน
2-3 คน
มันก็มองไม่ออกเหมือนกันปล่อยมันเถอะ
บอกใช้เฉดอะไรของเขาไม่รู้
ใส่ชุดสีทองดิดูง่ายอยู่
ไม่เดี๋ยวรอเราไหว
นี้คือปืนบ้าจัดเลยนะ
ให้เราสั่งให้มันเปลี่ยนสีเลยเราไหวก่อน
ใช่เราไหวก่อนเราไหวมันเปลี่ยนสีถูกต้องตีต้องงั้นถูกต้องอยู่แล้ว ต้องให้มันเปลี่ยน
เดี๋ยวเราชนะก่อนเดี๋ยวเราไหวปุ๊บเรา
ไม่ถ้ามันไม่เปลี่ยนเรากดแม่งต่อเลยกดแม่งต่อเรื่อยๆเลย
กดเรื่อย
ๆว่างกว่านี้หน่อยนะอันนี้มันแบบดำเหลืองน้ำเงินอ่ะ อย่าดูจากไฟเมื่อกี้อย่าเพิ่งปักดี ตีเยอะเลย
ไฟเราหายกลางไฟอ่ะ
ผมบอกเพื่อนช่วยลุมยัดหน่อยแม่งผมยัดอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
เอาลุมเซอร์
แทงกดไม่ต้องคลิกซ้ายอย่างเดียวก็ได้เพื่อนแทงผม3 ทีเหี้ยเกิดวิ่งออกไม่ทันเหี้ยเกิดเป็นลม
นานมากเลยนะไอ้เหี้ยไฟโคตรนาน
เมื่อกี้ถ้ามาดีเมงไม่คอยพี่น้องโคตรนาน
ดูคนนะครับสีมันคล้ายกันอ่ะ
ใช่กูยังหาไม่เจอเลยตอนเพื่อนนอน
ชิวครับดวงไม่ได้เล่นไม่ต้องสนใจเลยแค่
โดนมาตะโกนตายใส่พี่เลยผมเลยไปหาโค้ดมาใส่
แต่เมื่อกี้เรากลางเราน้อยจัดเลยนะเรากลางมีผมไอเวสแล้วก็ไอพัดเอง
เพื่อนมันอยู่ด้านหลังกันลืม
กลางอ่ะใช่ไปเล่นตรงกลางกันหน่อยเฮ้ยต้องแบบไม่ไหลตามตัวบูธมันต้องมาเติมตรงกลางเยอะ
ต้องมีคนกันปืนหน่อยครับลุงเวลาปืนเราตายนอนแออยู่มันไม่มีใครช่วย
ลุงไม่ทันเมื่อกี้
ปืนเราตายปุ๊บคือเงียบไปเลยนะไม่มีใคร
ไอ้ปืนบนไฟมันอะยิงฟรีจัดเลย
ตัวนั้น
ถ้าไม่รู้
ตีแล้วบอกด้วย
ไปงานร้านในเมืองปะ
กูเรื่องกูกำลังงงเรื่องเศษฉี่ไอเนี่ยสีของเสื้อว่าคือที่อะไรวะ
มันดำนำครับแล้วมันก็เอากลมไปทับครับ
พี่โนก็ทำที่อะไรไม่ได้
ที่พี่โนบอกว่าเขาลงมาแล้วสีไม่ตรงเอาแล้วทำไมไม่ให้แก้
คือเขาต้องดูด้วยเปล่าวะไอ้ที่ว่าสีมันแยกไม่ออกอ่ะไม่ใช่บอกว่าแม่งคนละเฉดสีอะไรของเขาไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยงง
ไม่เขาอธิบายมาแล้วผมไปคุยกันมาแล้วเรื่องพี่โนเรื่องเนี้ยเขาบอกว่าตอนที่เขาส่งมานะทางหลังบ้านเขาเช็คให้แล้วแต่สีในรูปอ่ะแบบว่าอะไรตัวโชว์อ่ะมันไม่เป็นแบบนี้พอมันเข้าเมืองปุ๊บมันกลายเป็นสีแบบนี้เขาบอกงี้
แล้วเขาจะทำยังไงอ่ะ
มันก็ต้องแก้หรือเปล่าพี่
แก้ให้ตรง
ท่องนะโมตัสสะไง
เขาบอกว่าเขาทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเหมือนเขาอนุญาตให้ลงเมืองไปแล้วเงี้ยเพราะว่าเขาเช็คก่อนลงตลอดไม่ว่าใครจะส่งอะไรมานะ
เขาส่งไหนไม่ได้
ได้เขาหมายถึงว่าเขาเช็คไปแล้วไง
นี่คนก็ใช้เหลี่ยมสีดำได้ตลอดเลยเหรอวะไอ้เหี้ยไม่เข้าใจเหรอ
ไอ้ที่โชว์อ่ะในที่โชว์ตัวโชว์ 3D อ่ะมันไม่ได้เป็นสีดำมันเป็นสีแบบน้ำเงินแหละอธิบายมานะคนเช็คหลังบ้านอ่ะทีมงานหลังบ้านอ่ะก่อนอนุมัติให้ลงเมือง
เออแต่ฮูด
มันมาอยู่ในเมืองปุ๊บมันกลายเป็นสีดำใช่เฉพาะสีที่เขาเลือกอ่ะเฉดเขา
งงใช่ไหมอะเพื่อนตายทีงงยิ่งเป็นตอนกลางคืนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยไอ้เหี้ย
ได้แยกไม่ออก
ตะกี้นี้ยังแบบยังลำบากเลยอะ
ก็ทำแบบที่เนี่ยลุงบอกเลยที่ต้องทำกรอบสีขาวเรามาปะ ช่วยได้นิดเดียว <laughs> คิดว่านะ
ได้ นิดเดียว
นี่ถ้าไฟตอน
พี่ต้องลองใส่ฮูดเหลือบทองอ่ะพี่เซิร์ฟ
ถูกใจไหมพี่ชาย
มันมองยากเว้ย
ทีแรกเงิน
มันต้องเพ่งเกิน
ถูกใจ
ใส่ลาย
มองไกลๆมันก็ไม่เห็นเว้ยมองไกลลายไม่ขึ้นเว้ย
มันเฮแล้วนะ มีใครงัดในเมืองเปล่า
ไปให้แบรี่
เมื่อกี้ข้างล่างแล้วไม่มีใครงัดเราไม่ได้อะไรเลยเหรอ
ผมเห็นข้างล่างมีหกซุนครับขับไปดู
ด้วยนะ
ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ
พรุ่งนี้ได้ไหมครับลุง
ได้พรุ่งนี้ได้
เดี๋ยวเนี่ยแลกเงินต่อนะเนี่ยแลกเงินก็เยอะเหมือนกันนะ
สัก2 ทุ่ม
รอบที่แล้วได้มาหลายแสนอยู่
เอากี่ใบดีหรือว่าจะแค่เล่นไอ้นี่เฉย
เงินนะ
นับแค่วัน
เล่น สัก ลุงจะเอากี่ใบครับ
ไม่รู้มันกี่ใบอ่ะพอรู้ไหมครับเขาเล่นกันกี่ใบอ่ะผมไม่รู้ว่าที่นี่มันจบไวขนาดไหนไม่ได้อยู่นานเลยอะไร
พอดีอยากเล่นแค่วันเดียว
เอาวันเดียวกันก็ถึงตี 2ก็ได้ถ้าอย่างนั้น
โอเคตี 2จบเนาะไม่ต้องนับไป
3 ทุ่มเนาะ3 ทุ่มตี 2
2 ทุ่มมา2 ทุ่ม
หมด
2 ทุ่มผมตื่นไม่ทันนะเด็ก
โอเค
มาได้3 ทุ่มโอเคครับ
เอาปลาไม่กิน
เฮ้ยพรุ่งนี้3 ทุ่มนะพรุ่งนี้3 ทุ่มถึงตี 2นะ วอร์มมือเขานะ
โอเคครับ
วาเลน
ไม่จำกัดใบใช่ไหมลุง
ใช่เวลา